กุหลาบพันปีคิดว่าดอยอินทนนท์มีแค่นั้นไปดูเรดาร์
ครับ อ่า
ไม่คิดเลยว่าดอยอินทนนท์จะให้อะไรเรามากกว่านั้นพี่ไปเหมือนคนโง่ แต่พอไปถึงเนี่ย พี่กลับไปเจออะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่า มันมีเนื้อความมันมีเนื้อหามากกว่าเข้าไปป่าแล้วสบายใจเข้าไปป่าแล้วก็เห็นธรรมชาติเหมือนกับป่าอื่นที่เคยไป
แล้วจุด
บอกว่าเอ๊ะแล้วคนพื้นที่นี่เขาจะรู้ไหมว่าเขาอยู่กับอะไร อย่างเงี้ยนะพอเราเจอ
อ๋อ
ก็พอเราไปถึงเราก็ตื่นตามากเห็นรายละเอียดหลายๆอย่างอย่างที่เล่าไป
ครับ
แต่พอคุยกับพอถามกับเด็กเนี่ยเด็กจะรู้ไหมเด็กเขามีความสุข ในบ้านของเขาไหม
ครับ
เขารู้ไหมว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นต้นน้ำเขารู้ไหมว่า ต้นน้ำเนี่ยมันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งจากป่าอื่น
อันนี้แสดงว่าเป็นแรงบันดาลใจที่อยากไปที่ดอ่ยอินทนนท์
ๆใช
เป็นต้นน้ำของเมืองไทย
เป็นสิ่งที่ได้รับจากการที่ไปดอยอินทนนท์แต่จริงๆไปดอยอินทนนท์เนี่ยไปอย่างคนโง่ๆที่ว่าจะไปดูป่าเฉยๆแต่กลับเห็นอะไรซึ่งคิดว่าไม่คาดว่าจะได้เห็น
แล้วในส่วนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ปกติเป็นคนที่วาดรูป
ก็
แล้วเลย
ก็ข่าวไปดอยอินทนนท์นี่ก็เตรียมกล้องไปก็กล้องค่อนข้างใหญ่นะคะ
ครับ ครับ
ก็คิดว่าถ้าเดินไม่ไหวหอบไม่ไหวก็จะหยุดเดิน <laughs> แล้วไม่ต้องถ่าย
ครับ
แล้วก็ได้เป็นการเรียนรู้การใช้กล้องแบบอย่างอเนกอนันต์มากเพราะว่ามันจะมีทั้งละอองน้ำมันจะมีแบบพอใบไม้มันลมมันแรงมากอย่างเงี้ยเราจะตั้งกล้องอะไรเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยก็คิดถึงครูเหมือนกันคิดถึงครู
ครับ อ่า อ่าไม่เป็นไร อืม <laughs> ครับแล้วเอาอุปกรณ์ไปเยอะไหมฮะหรือสบายสบาย
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะค่ะก็เป็นกล้อง
ครับ แล้วก็ไปกลมกลืนกับธรรมชาติ
ใช่ค่ะเพราะจริงๆก็เป็นคนชอบถ่ายแสงเงาธรรมชาติด้วยเพราะไม่มีฝีมือที่จะจัดแสงไฟ
แล้ว โอ้ แสดงว่าถ่ายด้วยความรู้สึก
ใช่ค่ะ
เห็นอันนี้สวยแล้วก็เข้าไปถ่าย
ใช่แล้วก็เพราะว่าจะกลับมาเขียนเรื่องด้วยไงคะเพราะฉะนั้นก็จะถ่ายเหมือนกับบันทึกว่าโอเคพอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเกิดแรงบันดาลใจก็กดไปเลยแทนการบันทึกสะดวกมากเพราะไม่มันหลายมือ
ครับ อ๋อครับ อืมทริปนี้ไปกี่วันครับ
ตัวเองไป3 คืนค่ะไปแค่ 3 คืนเท่านั้นเอง
3 คืน โอ้แสดงว่าได้รูปมาเยอะ
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมาก มันก็
จุดหนึ่งฮะของพี่ติ้งนะครับในการถ่ายจะดูอะไรเป็นอย่างแรกครับ
เออ
ดู composition ดู สมมติเดินเดินไปนะฮะที่เห็นรูปครั้งแรกเป็นแบบ
พี่คิดว่าเป็นเรื่อง composition ค่ะเพราะเราไปเห็นพอเราเดินผ่านปุ๊บเรารู้สึกว่าโอ้นี่มันมีกรอบ วางอยู่ตรงนี้แล้วอะตรงนี้มันสวยเลยมันมุมตรงนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็คือก็คงต้องมองเรื่อง
จะสะดุดตาจากตรง composition ก่อน
เห็น composition ใช่ไหมคะเหมือนกับมีมันเป็นจินตนาการมันเป็นกรอบอยู่แล้วว่าโอ้มุมนี้เลยเนี่ยสวยเลยมุมนี้เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถอยออกมาหน่อยนึงอยู่ตรงนี้เลยสวยปุ๊บเราก็คิดอยากถ่ายรูปละถ้าเราเห็นอันเนี้ย หรือบางทีเรา พี่จะถ่ายลักษณะแบบนั้นมากกว่าพี่ไม่ชอบว่าจะจับ มาแต่ง
อืม
เห็นแล้วอะ
อ๋อ
พอเห็นพวกนั้นมันกำลังสวยแบบแดดกำลังให้
อ่า
มุมอะไรอะไรทุกอย่างกำลังดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปช้ามากมันไม่ทัน
แล้วมีไปบางวัน มีบางวันที่ไปแล้วไม่ได้รูปมีไหมฮะ
เออถ้าฝนไม่ตกก็ได้หมดค่ะฝนตกยังเคยได้เลยค่ะ
แล้วฮะ
ฝนตกยังเคยได้ กระจุกกระจุยอะไรพี่ได้หมดพี่ถ่ายได้หมดเลยเออถ้าเห็นสวย
เว แล้วฮะเวลาออกทริปทีนึงฮะสมาธิที่ไปกับกล้องนี้ เฉลี่ยวันหนึ่งกี่ชั่วโมงถ้ากลับตั้งใจไปถ่าย
ก็ตลอดทริปค่ะ
ตลอดทริปเลย
ตลอดทริปค่ะ แต่นี้ก็ดีไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อข้าวซื้อของไม่ต้องอะไรหอบกล้องอย่างเดียว <laughs> กระเป๋าถือก็ไม่ต้อง <laughs> กระเป๋าถือก็ไม่ต้องถืออะไรเงี้ยหอบกล้องอย่างเดียว มีอะไรก็เหน็บๆที่กางเกงไว้
แล้วเรื่องเทคนิคนะฮะเทคนิคส่วนมากจะใช้โหมดไหนฮะ ถ่าย
AV ค่ะ
AV
AV รู้สึกว่าจะเร็วดีฮะแล้วก็ได้
เรื่อง depth ครับ
depth ได้สวยมาก
อืมแสดงว่าถ่ายด้วยความรู้สึก
โอเค ใช่
ครับ